สวัสดีสำบายดีมีแฮงครับพี่น้องครับผม ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ผู้ข้าอยู่ฝั่งตรงข้ามสถานีตรวจสอบน้ำหนักจังหวัดอุดรธานีครับ ฝั่งตรงข้ามครับ เป็นหยังจั่งจอดอยู่นี่ ทางหัวหน้าเอ็ดดี้แจ้งมาว่าเขาเจ้าบ่ให้เข้าไปพักในบริเวณงานพะนะ เอาจั่งใดน้อบาดนี้พ่อข้อย ว่าคือสิเป็นสถานที่บ่ทันได้พร้อมหรือจั่งใดนี่ล่ะครับ ก็เลยว่า เอ็ดเลยว่าให้ถ่าอยู่แถวด่านชั่งก่อนเด้อว่าซั่น ว่าจั่งคุยกันว่าซั่น ตอนนี้เพิ่นฮอดเขาสวนกวางแล้วครับ ผู้ข้าแล่นมาก่อน เพราะว่าเข้าไป ถ้าเข้าไปบริเวณงานแล้วบ่มีหม่องอยู่ก็แล้วโลดแล้วพี่น้อง รถตั้งเจ็ดคัน ก็เลยว่าสิพากันพักฝั่งตรงข้ามนี่แหละครับพี่น้อง หม่องด่านชั่งนี่มันสิมีจุดพักรถใหญ่นำนะ เราสามารถพักได้ โทรประสานแล้วว่าหั่นครับ ว่าอยู่แถวเขาสวนกวางว่าซั่นเด้อ เลยจอดถ่าครับ ฝั่งนี้ก็เพิ่นก็สิเฮ็ดตัวนี่แหม สิแม่นเฮ็ดด่านชั่งคือกันแหละ จอดถ่าอยู่นี่ครับพี่น้อง หรือว่ามีคำสั่งเปลี่ยนแปลงแนวไหนบ่ฮู้เด้อบัดนี้ เพราะว่าเฮ็ดลาวโทรมาบอกว่าจั่งซั้นว่า ยังเข้าบริเวณงานไม่ได้ ให้เข้า 6 โมงเช้ามื้ออื่นพะนะ เฮ็ดจั่งใดทางนี้ก็ได้มาแล้วบัดนี้ อีก 20 กิโลครับนี่ บ่เห็นเลข อุดร 20 โลครับ 20 กิโล ด่านชั่งน้ำหนักครับ สถานีตรวจสอบน้ำหนัก จังหวัดอุดรธานี ขาออกเด้อพี่น้อง บ่แม่นขาเข้าครับ ขาออกมาจากเมืองอุดร อยู่ซ้ายมือครับ ออกจากเมืองอุดร แต่ว่าเฮากำลังสิเข้าในเมืองอุดร อีก 20 กิโล ก็เลยจอดถ่ากันอยู่นี่ก่อนครับ หรือว่ามีแนวใดเปลี่ยนแปลงพี่น้อง อันนี้บ่ฮู้ทราบได้ครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นหม่องชั่งน้ำหนักคือกันล่ะ แต่มันเป็นฝั่งสองฝั่งแน่เนาะ ยังสะดวก ผู้เข้าเมืองก็ได้มาชั่งฝั่งนี้เนาะ กำลังทำงาน ตอนนี้จักโมงประมาณใกล้สิ5 โมงแลงแล้วพี่น้อง ใกล้จะ5 โมงแลงแล้ว ทางนี้ตามแลนมานี่บ่ค่อยมีน้ำมีหนองปานใดคือจั่งทางภาคขอนแก่นขึ้นไปพุ่นนี่พี่น้องทางนี้ก็ถือว่าฝนบ่ทันได้เร่งปานใดจังพายุมื้อเช้านี่เพิ่นตกซ้ำบ่ตกเด้อดินยังดินแห้งๆอยู่นี่พายุมันอยู่โซนอีสานตะวันออกเนาะมาหาอีสานกลางบางส่วนจังร้อยเอ็ดยโสจั่งซี้สารคามมื้อเช้าจังหวัดแพงก็ถูกแหน่ถูกอีหลีก็พุ่นแหล้วครับโซนตะวันออกกับอีสานใต้ครับอีสานตะวันออกอุบลมุกดาหารไล่มาทางศรีเกษครับสุรินทร์บุรีรัมย์หย่อนลงไปทางพุ่นแหล้วครับทางภาคตะวันออกถ้าฟังข่าวก่อนครับพี่น้องมีการเปลี่ยนแปลงแนวใดบ่บุแต่เบื้องต้นหัวหน้าเอ็นนี่ว่าจะเข้าไปบริเวณงานบ่ทันได้ดีว่าซั่นว่าคือสิแม่นทางด้านความพร้อมลานหรือว่าทางห้างเขาเจ้าบ่ทันเคลียร์พื้นที่หยังอันนี้ก็เดาๆครับบ่ฮู้ครับบ่ฮู้สาเหตุเนาะแต่ว่าอย่าฟ้าวเข้าไปว่าซั่นว่าคันบ่มีจุดพักเฮาก็สิพักนี่ว่าซั่นเฮ็ดว่ามีหม้องเดียวที่สิพักได้ว่าเรื่องวัดเรื่องวาเฮาบ่ได้ติดต่อเฮาบ่ได้สอบถามไว้เนาะเฮาบ่ได้สอบถามไว้ว่าเป็นจั่งใดรถมุ่งหน้าเข้าอุดรครับรถสองแถวโรงเรียนเลิกโรงเรียนแล้วเกียปิ๊กๆหยังรู้จักข้อยติข้อยบ่ได้ชื่อว่าปิ๊กนะบ้านแม่นนท์ตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองอุดรธานีบรรยากาศครับตอนนี้ครับพนักงานกำลังทำงานเทพื้น โอเคครับ เป็นจั่งใดพี่น้อง โอ้ย อันนี้เพิ่นเฮ็ดตาชั่งคือกันแม่นบ่ครับนี่ ฟัง เพิ่นเฮ็ดตาชั่งแม่นบ่ โอ้ ดีจังบ่ได้แล่นกลับไปชั่งฝั่งพุ้นเนาะ ถ้าเข้าเมืองก็ชั่งฝั่งนี้เลยครับ ทำตาชั่งเหมือนกัน บรรยากาศช่วงใกล้จะค่ำพี่น้อง แดดแอมแซมเลยครับ ผู้เฒ่าออกมาหว่างบ่ายโมงกว่าครับ ออกจากบ้านแพง แล่นเล่นๆ มาบ่ฟ้าว แล่นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ มาผู้เดียว หัวหน้าศิษย์พี่เหย้ากับแอดเบน สิมางานเลยว่าซั่น สิมาลัดอยู่งานเลย ก็เลยได้มาผู้เดียวครับ ด่านชั่งน้ำหนัก อุดรธานี ถ้าทีมชัยภูมิก่อนพี่น้อง ทีมชัยภูมิกำลังตามมาติดๆ ต้องเข้าหน้างานไม่ได้ ต้องรอทางผู้บริหารแจ้งมาอีกทีหนึ่งก่อนครับ โอเคครับพี่น้องครับผม ถ่ายบรรยากาศ เล่าเหตุการณ์ให้พี่ให้น้องฟัง ว่าทำไมยังไม่ถึงหน้างาน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูน